โอเค มา เริ่ม เริ่มคลิปเลยหมายถึงว่าเริ่มพูด บรรยายในคลิปนะคะ อืม เอาล่ะนะคะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กุลดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี นะคะ กุลดาเกมเมอร์ทีวีที่มาจากบ่าวบ่าวหมายถึงว่า พี เอ็น ดี อ่ะ หมายถึงว่า พี เอ็น ดี ที่ย่อมาจากกุลดาเกมเมอร์ทีวี ใช่กุลดาเกมเมอร์ ทีวีย่อมาจาก พี เอ็น ดี เนี่ย แต่มันก็เหมือนกันแหละทุกคน อืม คือนี่เรากำลังงมหาลูกแก้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันไม่ใช่ลูกแก้วแต่มันคืออะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะคะ มันก็ คือไอเทมนั่นแหละ
ここに残ったのは
นะ
ある約束を果たすため。
อันนี้เราเล่นในแรงนะคะทุกคน เล่นแรงอีกแล้ว ยังไม่เข็ด ก็ว่าจะเข็ด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ว่า
โจมตีได้เลย
峰のもみじ、落ち積もり。
แต่ว่าเข็ดคืออะไรก่อน เข็ดก็คือเข็ดใช่ไหมล่ะ เข็ดก็คือเรามาหลับจำใช่ไหม แต่เราไม่อะ มาหลับจำหลับค่ะ
金菊よ、姿を現せ。
ได้เลย
เดี๋ยวฟิกหนี
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ฟิกหนีทำไมก่อน ดูเหมือนว่า
An enemy has been defeated.
ฝั่งเราจะ แย่ โอ้
An ally has been defeated.
ฝั่งเราเขาก็เข้าลึกเกินไป ฝั่งเราเข้าลึกอะเราก็ไม่อะไรนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
この地は我が守る。
โอ้โอ้ มันจะเอาเราให้ได้เลยทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีกำลังไป
โอ้ย
รวมตัว
ช่วยด้วย
ได้เลย
仙人の境地。
An ally has been defeated.
ไม่ตายวะ เออ ยิงไม่เข้า ตีไม่ตายเว้ย ดี
殻は炎、なりにし者。
ตีไม่เข้าอ่ะ ยิงไม่ตายด้วยแฮะ เฮ้ย
ถอย
An ally has been
เฮ้ย
ここに残ったのはある約束を
defeated.
ไอ้พวกนี้
果たすためだ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เอานะ
万物の声を聞こう。
ชิเป่แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
化け狐の加護。
รวมตัว
โอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้
ถอย
ไม่ชอบเลยโว้ย โดนกดอ่ะ
มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ในแรงมันตึง
ได้เลย
ใครไม่ตึงก็ลองมาเล่นเองสิ บางคนก็ปากดีนะว่าแรงในแรงในแรงแดงมันไม่ตึงหรอก แต่ถ้าเป็นในแรงคอนก็ไม่ตึงนะ จะเจอคนปากจัด
ถูกส่งออกไป
มากๆด้วย
この地は
เล่นไม่ดีก็โทษเพื่อน
我が守る。
เซ็งอ่ะ
An ally has been defeated.
อุตส่าห์ทำภารกิจวาเลอร์พาส
รวมตัว ได้เลย
กระโปกกระจอกกากฟิกหนี
金領の矢。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แน่จริงอย่าฟิกหนีดิ
Your tower has been destroyed.
แพ้เป็นแพ้
An ally has been defeated.
ทำไมต้องพูดอย่างนี้น่ะเหรอ ก็ดูดิ ปกติแล้วก็เป็นคนขี้แพ้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ สู้ยังไงให้ชนะไม่ชนะ
Has been defeated.
สู้ยังไงมันก็ไม่ชนะหรอก ไม่ชนะคนในใจเขาหยอกเล่น ไม่ชนะในเกม
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
ทุกคนเราจะทำยังไงดีวะ มันมันเคลียร์ที่ต้องสองคนนะ ฉันจังเกลียดเลยว่ะแครี่สัตว์
化け狐の矢。
Your team has destroyed a tower.
เกลียดด้วงอ่ะ ออกสักป้อมได้ไหม
Your team has destroyed a tower.
ขอสักป้อม แลกเปลี่ยนกันไป กดก็ไม่ค่อยโดนด้วย
รวมตัว
手のもみ
เกลียดไวโอเลต
落ち積もり。
An enemy has been defeated.
อ๋อใช้อันติใส่คิดทำไม
両
Ultimate.
ไม่ตายเลย
仙人の境地。
ไม่ตายใช่ไหม
両この地。
Your team has destroyed a tower.
ไม่วันนี้ก็ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้แหละฉันเอาแกให้ตาย
Nice assist. Nice assisting. ได้เลย ถอย
Enemy ultimate.
ถอย
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
เฮ้ย
Enemy bloodbath.
บัตเตอร์ฟลายมันฟาร์มไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย บัตรป้องกันดาวเตรียมไว้แล้ว
信託を受け、皆を守る。ถอย 金狐、姿を現せ。
เข้ามาดิ เข้ามาในวง
ここに残ったのは、ある約束を果たす。
โอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายซะ
Kill.
ตายซะให้แล้วรอด
Your team has destroyed a tower.
นาตานาตายาอย่าตายเด้อ
化け狐の加護。
Shut down.
แหละก็ตายเอ้ย
Double kill.
นี่เนี่ยทำนาตายาตรู นาตายาถอยมาก่อน
ถอย
ไอคิดแรก
万物の声を
เจ๋งแจ๋ว
神の力を解放する。
มันไม่เลิก
仙人の境地。
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย
กำลังไป
An ally has been defeated.
殻は炎
สวยแล้ว
โจมตี รวมตัวได้เลยโจมตี
มันไม่ต้องเอา เฮ้ย
仙人の境地。金狐
อย่านะอีโย
姿を現せ。両
สวย
神の力を解放する。仙人の境地。
เฮ้ย ไอไอตรงนั้นอะ แนะแนะแนะไอไวโอ
殻は炎、なりにし者。
An enemy has been defeated.
金領の矢。
ตายซะ
亡き魂を沈め。
คิดแหลกไปไหนวะ คือ แนะแนะอะไรอะไรเอง ยิงนะยิงนะ
それ。
Legendary.
神の名をもって汚れを払う。
Your team has destroyed a tower.
ตายไหม โอ้ยเก่ง
An enemy has been defeated.
เก่งเว้ยเก่ง เก่งเว้ย
You can try harder.
เก่งเว้ย
仙人の境地。
An enemy has been defeated.
化け狐の加護。
Nice assist.
เก็บอีนากาย่าก่อนได้ไหม อีกนิดเดียวจะตายแล้วน่ะ ออกมาหน่อยก็ได้ลูกพี่
ถอยก่อน
峰のもみじ。
ไม่ออกก็ไม่ต้องออก ไปก็ได้
この地は
โจมตี ได้เลย ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย รวมตัว
มันจับปะวะ
万物の声。
ไม้ด้วย
ว่าแล้ว
化け狐の矢。仙人の境地。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันเข้าป้อมไม่ได้
โจมตี เทวดา
Legendary!
ตายไหมจ๊ะ
โจมตี เทวดาโจมตี เทวดา
ไม่อีนั่น
Destroyed.
บังอาจเนียนป้อม เคยเจอปางสับปะรด
化け狐の加護。
สวย
ได้เลย
ここに残ったのは
รวมตัว
を果たすためだ。
เคลียร์ครีปเลนมังกรที ได้เลย
Enemy ultimate. Legendary!
神の名をもって汚れを払う。
ต้องรอเพื่อนเปิด
それ、金狐よ、姿を現せ。
กลัวคิดแหนกว่ะ
ถอย
โอ๊ย
ถอย
เวรกรรม
เยอะ
เข้าลึกไม่ได้ เข้าลึกมากไม่ได้ทุกคน เข้าลึกมากเดี๋ยวเสียเกม เป็นแครี่ก็อย่าแหลม
Infinite Slayer has โจมตี
โอ้ย
ได้เลย Final battle.
仙人の境地。
Shut down. An enemy has been defeated.
เฮ้ย
殻は炎、化け狐の加護。
รวมตัว
Enemy has been defeated.
โอ้โห
Legendary. An enemy has been defeated. Shut down.
เฮ้ยโดนเขาจับ
Double kill.
แต่ก็ได้คิวมาโอเค
เจ๋งแจ๋ว
จบจบจบ
Your team has destroyed a tower.
สุดยอด
ห้าห้าห้าก็จะเป็นเช่นนี้ทุกคน ตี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 จบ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 เลยสวยทำท่าเหมือนจะแพ้ แต่ก็ไม่ได้แพ้ Very good สวยๆ หอมๆ เลยจบ ใครได้เอ็มหน้า เกมสรุปช้ามากเลย ว่าเราได้เอ็ม เรายังไม่ได้โหลดโมเดลเนี่ย โอเคค่ะทุกคน จบไปด้วยสกอร์ สิบสองสามเจ็ดค่ะ โอเคจบคลิป ขอบคุณที่รับชม ขอบ ขอบคุณที่รับ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ